จูบแบบไหนผู้ชายชอบ
สนับสนุนโดย Passion Plus อารมณ์ดี ผิวดี จบที่ Passion Plus
สวัสดีครับ trainervic นะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้มีเทคนิคความโรแมนติก รวมไปถึงความวาบหวิวสยิวใจมาฝากสาวๆของผมอีกแล้วนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของการจูบผู้หญิงมักถามผมมาเป็นประจำเกือบทุกวันเลยนะ ถามว่าโค้ชคะผู้ชายชอบให้จูบแบบไหนคะผู้ชายชอบให้ผู้หญิงจูบก่อนไหมคะเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราสามารถรุกผู้ชายด้วยการจูบได้ไหมคะผมจะบอกเลยถ้าคุณสองคนเป็นแฟนกันหรือเป็นผัวเมียกันก็ตามเนี่ยแล้วคุณรักกันคุณเคยมีเซ็กกันแล้วเคยมีเพศสัมพันธ์กันแล้วเนี่ยอย่ามัวแต่รอให้ผู้ชายเขาเปิดก่อนนะครับผู้หญิงก็สามารถเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อนได้ถ้าเราอยากทำการบ้านถ้าเรามีอารมณ์แล้วผัวเราไม่ดำเนินการผัวเราแบบว่ามัวแต่เหนื่อยมัวแต่นอนมัวแต่หลับมัวแต่ขี้เกียจอยู่นะฮะเราสามารถรุกเขาได้ด้วยอะไรด้วยการจูบนี่แหละนะครับการจูบเนี่ยเป็นการปลุกอารมณ์ที่ดีที่สุดเพราะริมฝีปากของคนเราเนี่ยเป็นส่วนที่เซนซิทีฟและอ่อนไหวที่สุดผิวเนื้อบริเวณเนี่ยแค่บางทีเรานั่งเพลินๆดูหนังโรแมนติกอยู่แล้วเราเอามือแตะปากตัวเราเองเรายังรู้สึกเสียวรู้สึกดีถูกไหมครับและถ้าเราเอาปากเราเนี่ยไปแตะปากผู้ชายของเราอ่ะมันก็จะเกิดความรู้สึกดีมากๆและมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับท่าจูบเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอยู่หลากหลายท่าเลยวัฒนธรรมแต่ละท้องที่ก็มีวิธีการจูบที่ต่างกันนะฮะฝรั่งก็จูบอย่างหนึ่งคนเอเชียก็จูบอย่างหนึ่งคนที่แบบเซ็กจัดก็จูบอย่างหนึ่งพวกเรียบร้อยเขาก็จูบอย่างหนึ่งแต่วันเนี้ยที่ผมเอามาฝากเป็นท่าจูบที่ผู้ชายชอบมากที่สุดตัวผมเองก็ชอบและผมเชื่อว่าผู้ชายหลายๆคนชอบนะฮะฝรั่งเขาจะเรียกท่าจูบนี้ว่า French kiss นะครับหรือการจูบแบบฝรั่งเศสมันเป็นยังไงมันเหมือนขนมปังฝรั่งเศสหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะมันเป็นการจูบที่แปลเป็นไทยตรงๆเลยคือการที่ผู้หญิงกับผู้ชายพอจูบกันปุ๊บแล้วแลกลิ้นกันแลกลิ้นเป็นยังไงบางคนบอกถอดลิ้นออกมาแลกกันเลยคะไม่ใช่นะฮะแลกลิ้นคือการที่เราปล่อยให้ปลายลิ้นของเราไปสัมผัสกับปลายลิ้นของเขานะฮะสมมุติต่างว่านิ้วชี้ผมสองข้างนี้อันนี้เป็นนิ้วของคุณอ่ะไม่ใช่เป็นนิ้วอันนี้เป็นลิ้นของคุณอันนี้เป็นลิ้นของผู้ชายของคุณนะครับเวลาจูบเนี่ยสาวๆหลายคนตกใจโค้ชคะทำไมหนูจูบกับแฟนแล้วแฟนหนูเขาแหย่ลิ้นเข้ามาในปากหนูคะหนูตกใจมากเลยค่ะนั่นแหละเขากำลังจะจูบคุณแบบฝรั่งเศสหรือ French kiss นะฮะไม่ต้องไปตกใจคุณลองปล่อยตัวปล่อยใจไปกับความรู้สึกแล้วคุณจะรู้เลยว่าเวลาลิ้นของเราสองคนเนี่ยพอมันสัมผัสกันแตะกันมันตวัดไปมาเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยเสียวซ่านมากขึ้นอารมณ์ทางเพศเราจะถูกปลดปล่อยออกมาเต็มที่นะครับจิตใจเราจะล่องลอยผู้หญิงบางคนบอกว่าโอ้โหตัวอ่อนเลยค่ะตัวเบาขาอ่อนเลยค่ะบางคนเคยดูหนังโรแมนติกใช่ไหมที่เวลานางเอกโดนจูบแล้วนางเอกยกขาขึ้นมาข้างหนึ่งกระดกรองเท้าส้นสูงขึ้นมาข้างหนึ่งนะครับเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะมันเคลิบเคลิ้มเวลาที่โดนจูบแล้วโดนลิ้นสอดเข้ามาในปากแล้วพอลิ้นเราสองคนตวัดกันไปมาอย่างเงี้ยนะฮะทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยมันจะเกิดความเคลิบเคลิ้มแล้วผู้ชายจะชอบมากผู้ชายที่เป็นฝ่ายรุกนะเขาก็จะชอบแบบว่าเอาลิ้นเข้าไปในปากผู้หญิงแล้วก็ไปเกี่ยวกวัดเกี่ยวกวัดแล้วเขาจะรู้สึกว่าอ่ะผู้หญิงอ่อนละทวยผู้หญิง หมดสิ้นเรี่ยวแรงจะขัดขืนผู้หญิงจะแบบว่าตัวนิ่งไปทันทีอย่างเงี้ยนะฮะพร้อมที่จะโดนอุ้มขึ้นไปบนเตียงนะฮะอันนี้เป็นวิธีการที่ผู้ชายฝ่ายรุกชอบเอามาใช้ส่วนผู้หญิงเหมือนกันถ้าไปเจอผู้ชายเขินอายผู้ชายที่ไม่ค่อยกล้าและชอบให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเนี่ยคุณเริ่มได้เลยพอจูบปุ๊บคุณสอดลิ้นเข้าไปเลยพอไปเจอลิ้นเขาคุณก็ตวัดขึ้นลงตวัดขึ้นลงเงี้ยนะฮะมันก็จะทำให้ผู้ชายคนนั้นตื่นเต้นไอ้ผู้ชายที่แบบชอบตั้งรับหรือชอบให้ผู้หญิงบุกเนี่ยนะฮะมันก็จะตื่นเต้นมันก็จะรู้สึกว่าอุ้ยโดนแล้วโดนผู้หญิงคนนี้จูบแล้วมันเขาจูบเก่งจังรู้สึกหลอมละลายจูบมันหวานจังอะไรเงี้ยนะฮะลองเอาไปใช้ดูอย่าเขินอายบางคนบอกโค้ชแล้วถ้ายังเขินอายอยู่ทำไงหลับตา <laughs> ผมแนะนำง่ายๆเลยถ้าเขินอายก็อย่าไปมองหน้าเขานะฮะเขินมากก็หลับตาจูบไปหลับหูหลับตาจูบไปแต่อย่าลืมเราหลับหูหลับตาจูบก็จริงแต่ปากเรากับลิ้นเราเนี่ยต้องทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับเป็น automatic พอปากแตะกันปุ๊บลิ้นเข้าไปปั๊บพอเข้าไปปุ๊บตวัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะฮะแล้วเดี๋ยวไฟมันลุกเอง <laughs> ไฟมันติดเองแล้วเดี๋ยวเครื่องคุณจะร้อนแรงทั้งสองคนนะฮะใครอยากรู้เทคนิคที่มากกว่านี้ผมมีสอนไว้1บทเรียนเต็มๆเลยนะบทเรียนนี้50นาทีหรือ60นาทีได้เป็นเรื่องของการจูบท่าต่างๆมีเป็น10กว่าท่าเลยรวมไปถึงการจูบแบบฝรั่งเศสด้วยแล้วก็การจูบแบบปลุกอารมณ์การจูบแบบสไปเดอร์แมนการจูบแบบ vanilla kiss เห็นปะผมมีชื่อท่าจูบเยอะแยะไปหมด10กว่าท่าที่ให้คุณเอาไปลองใช้กับแฟนคุณอันนี้จะมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Lip Secrets นะฮะสูตรสำเร็จเสร็จด้วยปากเป็นคอร์สใหม่ล่าสุดของผมเลยตอนนี้เป็นราคาโปรโมชั่นอยู่แค่ 4,500 บาทนะฮะจากราคาเต็ม 4,999 บาทซึ่งจะหมดโปรแล้วในเร็ววันนี้นะฮะดังนั้นใครอยากเรียนคอร์สแซ่บๆคอร์สใหม่ล่าสุดที่ทุกคนรีวิวมาบอกว่าโอ้โหโค้ชสนุกมากดูไปขำไปดูไปฟินไปสอนอยู่7บทเรียนนะครับส่วนใหญ่6บทเรียนแรกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ oral sex หรือการใช้ปากทำรักให้ผู้ชายนะฮะรวมไปถึงวิธีการแบบว่าอุ้ยน้องเคผู้ชายเนี่ยต้องจูบยังไงต้องอมยังไงเขาถึงจะเสียวนะฮะและบทปิดท้ายเนี่ยบทที่7เนี่ยจะพูดเรื่องการจูบปากแบบล้วนๆเน้นการจูบปากนะฮะใครที่จูบไม่เก่งใครที่แบบอยากจะเป็นผู้หญิงแซ่บใครที่แฟนไม่เคยชมเลยเนี่ยลองมาเรียนคอร์สนี้แล้วคุณจะรู้ว่าเวลาโดนผู้ชายชมเนี่ยมันฟินขนาดไหนนะครับสนใจทักมาที่ Line @trainervic ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับบอกว่าโค้ชคะหนูอยากเรียน Lip Secret หนูอยากจูบหนูอยากใช้ปากนะครับตอนนี้ราคาโปรอยู่รีบๆกันหน่อยเดี๋ยวโปรหมดแล้วเดี๋ยวมันจะแพงกว่านี้นะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ไปเป็นบทเรียนไปซ้อมทำนะครับมีปัญหาไลน์มาสอบถามผมได้ไลน์มาปรึกษาผมได้ทั้งเรื่องเพศเรื่องความรักเรื่องครอบครัวเรื่องปัญหา ไม่เก่งเทคนิคต่างๆเนี่ยมาถามผมหรือมาเรียนคอร์สออนไลน์กับผมได้คุณจะกลายเป็นสาวที่แซ่บขึ้นกว่าเดิมวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันครับ